ครับ การทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นนะครับ เป็นเรื่องที่ดี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเรามุ่งมั่นแล้ว เราต้องจดเป้าหมายไว้ให้ดีๆ เพราะว่าเราคือนักเขียนอนาคตของตัวเอง จงเขียนสิ่งที่เราปรารถนาและใช้ชีวิตและเรื่องราวของเราเอง และที่สำคัญเนี่ยถ้าเราจดเป้าหมายไว้ มันจะมีแนวโน้มความเป็นจริงสูงมาก และที่สำคัญเมื่อเราจดเป้าหมายไว้แล้ว เราจะจดจ่อกับสิ่งที่เราจดไว้ การจดเป้าหมายของเรา เราจะจดด้วยปากกา จดด้วยดินสอ หรือจดลงในโทรศัพท์ของเราหรือแท็บเล็ตของเราก็ได้ การจดนั้นจดอย่างไร จดด้วยความจริงใจ เขียนด้วยรูปประโยคปัจจุบัน ต้องเป็นประโยคที่แง่บวก เขียนด้วยถ้อยคำของเราเอง เจาะจงลงไปในรายละเอียดว่าเราต้องการอะไร การตั้งเป้าหมาย จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจ วิธีที่ดีที่สุด การสร้างความมั่นใจก็คือ เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ ที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จ แล้วค่อยๆขยายเป้าหมายไปเรื่อยๆ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจดเป้าหมายไว้จะเป็นจริง จดด้วยความจริงใจ ฝากเพื่อนๆไว้ สวัสดีครับ